การประยุกต์ใช้ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ในการบริหารจัดการโครงการ จัดทำโดย นางสาว Waranlak Suthiprapa รหัส หกห้าสามหก ซี หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ เสนอ อาจารย์ดรธีรศักดิ์สุขหาบูรณ์ เป็นส่วนหนึ่งในวิชาการจัดการ โครงการ ความเป็นมาของปัญญาประดิษฐ์ Artificial Intelligence เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ เป็นสาขาหนึ่งของวิทยาการคอมพิวเตอร์ที่มุ่งพัฒนาเครื่องมือหรือระบบที่สามารถทำงานได้เหมือนกับมนุษย์ โดยเฉพาะในด้านการคิดการตัดสินใจการเรียนรู้และการประมวลผลข้อมูลอย่างชาญฉลาด เริ่มต้นในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ แนวคิดของ เอ ไอ เริ่มต้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เมื่ออลัน ทัวริง อลัน ทูริง นักคณิตศาสตร์และนักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ชาวอังกฤษได้เสนอปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก การใช้คำว่าปัญญาประดิษฐ์ Artificial Intelligence อย่างเป็นทางการครั้งแรกในการประชุมดาร์ตมัธ Dartmouth Conference โดยจอห์นแมคคาธี จอห์น แมคคาธี ซึ่งเป็นผู้เสนอแนวคิดในการสร้างเครื่องจักรที่มีความสามารถในการเรียนรู้และคิดเช่นเดียวกับมนุษย์ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ การพัฒนาของ เอ ไอ ในช่วงนี้เน้นที่การพัฒนาโปรแกรมที่สามารถทำงานตามกฎเกณฑ์เช่นการเล่นหมากรุกหรือการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ การพัฒนาระบบเชี่ยวชาญ Expert System ซึ่งสามารถให้คำแนะนำในปัญหาที่ซับซ้อนเช่นการแพทย์หรือการให้คำปรึกษาทางการเงิน ในปัจจุบัน เอ ไอ ได้พัฒนาไปอย่างรวดเร็วและมีบทบาทสำคัญในนหลายอุตสาหกรรมเช่นการแพทย์การขนส่งการเงินการศึกษาผ่านระบบแนะนำ Recommendation System และการปรับปรุงประสิทธิภาพในธุรกิจต่างๆ ความสำคัญของปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ หนึ่ง การปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงาน เอ ไอ ช่วยลดภาระงานที่ต้องทำซ้ำๆ โดยการใช้เครื่องจักรและระบบอัตโนมัติในการทำงาน ซึ่งช่วยให้มนุษย์สามารถมุ่งเน้นการทำงานที่ต้องการความคิดสร้างสรรค์และการตัดสินใจ ตัวอย่างในอุตสาหกรรมการผลิต เอ ไอ ถูกใช้ในการควบคุมเครื่องจักรและหุ่นยนต์ที่สามารถทำงานได้ต่อเนื่องโดยไม่หยุดพักและมีความแม่นยำสูง สอง การพัฒนาเทคโนโลยีที่ตอบสนองต่อความต้องการของมนุษย์ เอ ไอ ช่วยสร้างเทคโนโลยีที่สามารถเข้าใจและตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้ได้อย่างแม่นยำ เช่นระบบแนะนำ Recommendation System ที่ใช้ในแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น Netflix YouTube และ Amazon ตัวอย่าง ในการใช้งาน เอ ไอ ในการแนะนำผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับผู้ใช้หรือการแนะนำภาพยนตร์ที่ตรงกับความสนใจ สาม การประยุกต์ใช้ในด้านการแพทย์ เอ ไอ สามารถช่วยในการวินิจฉัยโรค เช่นการใช้ Machine Learning ในการวิเคราะห์ภาพถ่ายทางการแพทย์ เช่นการวิเคราะห์ภาพเอ็กซเรย์ หรือการพัฒนาโปรแกรมที่สามารถทำนาย และประเมินความเสี่ยงในการเกิดโรค ตัวอย่างการใช้ เอ ไอ ในการวินิจฉัยโรคมะเร็งโดยการวิเคราะห์ภาพเอ็กซเรย์ ซึ่งสามารถทำให้การวินิจฉัยมีความแม่นยำและรวดเร็ว สี่ การพัฒนารถยนต์ไร้คนขับ เอ ไอ เป็นปัจจัยหลักในการพัฒนารถยนต์ไร้คนขับโดยใช้การประมวลผลข้อมูลจากเซ็นเซอร์ต่างๆ เช่นกล้อง เลเซอร์ และเรดาร์เพื่อให้รถยนต์สามารถขับเคลื่อนเองได้โดยไม่มีคนขับ ตัวอย่าง บริษัทต่างๆ เช่น Tesla และ Waymo ใช้ เอ ไอ ในการพัฒนาระบบที่ช่วยให้รถยนต์สามารถขับเคลื่อนในสภาพการจราจรที่หลากหลายและปลอดภัย ห้า การวิเคราะห์ข้อมูลและการตัดสินใจที่รวดเร็ว เอ ไอ ช่วยให้สามารถวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมากได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจในธุรกิจหรือการวิเคราะห์ผลกระทบต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้น ตัวอย่างในธุรกิจการเงิน เอ ไอ ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลตลาดเพื่อทำการตัดสินใจลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำที่สุด หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หก การพัฒนาในด้านการศึกษา เอ ไอ สามารถช่วยในด้านการเรียนการสอนผ่านการสร้างระบบการเรียนรู้อัตโนมัติที่สามารถปรับปรุงวิธีการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียนแต่ละคน ตัวอย่างการใช้ เอ ไอ ในการสร้างแอปพลิเคชันหรือแพลตฟอร์มการศึกษาออนไลน์ที่สามารถปรับเปลี่ยนหลักสูตรตามระดับความสามารถของผู้เรียน การประยุกต์ใช้ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ในการบริหารจัดการโครงการ การบริหารจัดการโครงการมีประสิทธิภาพมากขึ้นโดย เอ ไอ ช่วยในการคาดการณ์วิเคราะห์และจัดการกับปัญหา หนึ่ง การบริหารจัดการเวลา Time Management เอ ไอ ในการคาดการณ์ระยะเวลาและการจัดการกำหนดการ ในโครงการก่อสร้างที่มีขั้นตอนหลายขั้นตอน เอ ไอ สามารถใช้ Machine Learning เอ็ม แอล ในการคาดการณ์ระยะเวลาในการทำงานของแต่ละกิจกรรมโดยการใช้ข้อมูลจากโครงการก่อนหน้าในการเรียนรู้เช่นการคำนวณระยะเวลาที่ใช้ในการก่อสร้างของกิจกรรมในแต่ละขั้นตอนเช่นการขุดดินการเทคอนกรีตการสร้างโครงเหล็กเป็นต้น ตัวอย่างการใช้หากโครงการมีการขุดดิน เอ ไอ จะสามารถคำนวณเวลาที่คาดว่าจะใช้ในการขุดในแต่ละพื้นที่โดยพิจารณาจากข้อมูลด้านทรัพยากรเช่นเครื่องมือที่ใช้ในการขุดและสภาพดินและสามารถแนะนำการจัดสรรทรัพยากรที่เหมาะสมที่สุดเพื่อทำให้โครงการเสร็จทันตามกำหนดเวลา เครื่องมือที่ใช้ ใช้ระบบการบริหารจัดการโครงการที่ผสาน เอ ไอ เช่น Procore หรือ Oracle Primavera ที่สามารถคำนวณเวลาและจัดการแผนการก่อสร้างได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง การจัดการทรัพยากร Resource Management เอ ไอ ในการจัดสรรทรัพยากร โครงการก่อสร้างอาคารสูงมีการใช้ทรัพยากรมากมายเช่นแรงงาน เครื่องจักร และวัสดุก่อสร้างการใช้ เอ ไอ ช่วยในการคำนวณจำนวนทรัพยากรที่ต้องการในแต่ละขั้นตอนเช่น การจัดสรรงานให้กับแรงงานที่มีทักษะเหมาะสมที่สุดและการจัดหาวัสดุก่อสร้างในช่วงเวลา ตัวอย่างการใช้ เอ ไอ สามารถคำนวณปริมาณวัสดุก่อสร้างที่ต้องใช้ในแต่ละวันโดยใช้ Predictive Analytics เพื่อคาดการณ์ความต้องการวัสดุ เช่นปริมาณเหล็กปูนซีเมนต์หรือวัสดุก่อสร้างอื่น ๆ ตามแผนงานในแต่ละช่วงเวลา เครื่องมือที่ใช้ เอ ไอ Based Project Management Tools เช่น Smartsheet Autodesk บิม สามร้อยหกสิบ เอ ไอ ในการคำนวณการใช้วัสดุและการจัดสรรทรัพยากรให้เหมาะสม สาม. การจัดการความเสี่ยง Risk Management เอ ไอ ในการคาดการณ์ความเสี่ยง เอ ไอ สามารถช่วยในการระบุและคาดการณ์ความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นในโครงการเช่นการล่าช้าในการส่งวัสดุหรือสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย ซึ่งอาจทำให้เกิดความล่าช้าหรือเพิ่มต้นทุน ตัวอย่างการใช้ เอ ไอ Powered Predictive Models จะใช้ข้อมูลจากโครงการก่อสร้างในอดีต เช่นปัญหาการล่าช้าของซัพพลายเออร์หรือเหตุการณ์ที่ทำให้โครงการล่าช้า เช่นฝนตกหนักทำให้สามารถประเมินความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในโครงการปัจจุบันได้ เครื่องมือที่ใช้ ใช้ เอ ไอ Based Risk Management Platform เช่น RiskWatch ที่สามารถคาดการณ์และวิเคราะห์ความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น สี่. การตรวจสอบและการทดสอบคุณภาพ Quality Assurance and Testing เอ ไอ ในการตรวจสอบคุณภาพ เอ ไอ สามารถใช้ในการตรวจสอบคุณภาพการก่อสร้างโดยใช้ Computer Vision ในการตรวจสอบสถานที่ก่อสร้างเพื่อให้มั่นใจว่ากระบวนการต่างๆ ตามมาตรฐาน ที่กำหนด ตัวอย่างการใช้ การใช้โดรนที่ติดตั้งกล้องและ เอ ไอ ในการถ่ายภาพและตรวจสอบความคืบหน้า ของการก่อสร้างบนไซต์งานเช่น ตรวจสอบว่าการเทคอนกรีตเป็นไปตามแผนหรือไม่ หรือโครงสร้างเหล็กตรงตามข้อกำหนดหรือไม่ เครื่องมือที่ใช้ เอ ไอ Powered Drones และ Computer Vision Tools เช่น OpenCV หรือ Skycache เพื่อให้สามารถตรวจสอบสถานที่ก่อสร้างได้ในเวลาจริง ห้า. การรายงานและการตัดสินใจ Reporting and Decision Making เอ ไอ ในการสร้างรายงานอัตโนมัติ เอ ไอ สามารถใช้ในการประมวลผลข้อมูลและสร้างรายงานอัตโนมัติ โดยใช้ Natural Language Processing เอ็น แอล พี ในการวิเคราะห์และสร้างรายงานเกี่ยวกับสถานะของโครงการเช่นความคืบหน้าในการทำงานต้นทุนที่ใช้ไปหรือปัญหาที่เกิดขึ้น ตัวอย่างการใช้ เอ ไอ สามารถตรวจสอบข้อมูลการใช้ทรัพยากรและการทำงานต่างๆ แล้วสร้างรายงานอัตโนมัติที่สรุปสถานะของโครงการทั้งหมดในรูปแบบที่เข้าใจง่าย โดยไม่ต้องใช้เวลามากในการประมวลผล เครื่องมือที่ใช้ ใช้เครื่องมือเช่น Tableau หรือ Power บี ไอ ที่สามารถเชื่อมต่อกับข้อมูลโครงการและใช้ เอ ไอ ในการสรุปและสร้างรายงาน ตัวอย่างผลประโยชน์จากการใช้ เอ ไอ ในโครงการก่อสร้างอาคารสูง หนึ่ง. การบริหารจัดการเวลาที่มีประสิทธิภาพ การคาดการณ์และการจัดการกำหนดการอย่างแม่นยำช่วยให้โครงการเสร็จตามกำหนดเวลา สอง. การจัดการทรัพยากรที่ดีขึ้น เอ ไอ ช่วยในการคำนวณและจัดสรรทรัพยากรที่เหมาะสมในแต่ละขั้นตอนลดการสูญเสียทรัพยากรและช่วยให้โครงการประหยัดค่าใช้จ่าย สาม. ลดความเสี่ยง เอ ไอ สามารถคาดการณ์ความเสี่ยงได้ล่วงหน้า และช่วยให้ผู้จัดการโครงการสามารถจัดการความเสี่ยงได้ดีขึ้น สี่ การตรวจสอบคุณภาพที่มีประสิทธิภาพ เอ ไอ ช่วยตรวจสอบคุณภาพการก่อสร้างและป้องกันข้อผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นจากมนุษย์ ห้า การตัดสินใจที่รวดเร็วและแม่นยำ เอ ไอ ช่วยให้การตัดสินใจในโครงการมีความรวดเร็วและรองรับข้อมูลที่มีความแม่นยำมากขึ้น การใช้ เอ ไอ ในการบริหารจัดการโครงการก่อสร้างอาคารสูงช่วยให้การบริหารจัดการเวลาทรัพยากรความเสี่ยงและคุณภาพมีประสิทธิภาพมากขึ้นทำให้โครงการมีโอกาสสำเร็จตามกำหนดเวลาและงบประมาณที่ตั้งไว้พร้อมทั้งลดความเสี่ยงและข้อผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นในการดำเนินงาน ผลกระทบด้านบวก หนึ่ง เพิ่มประสิทธิภาพและความเร็วในการดำเนินโครงการ เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมากอย่างรวดเร็วทำให้การตัดสินใจมีความแม่นยำและทันเวลา ระบบอัตโนมัติช่วยลดงานซ้ำซ้อนเช่นการสร้างรายงานการอัปเดตสถานะโครงการ สอง ปรับปรุงการจัดการความเสี่ยง เอ ไอ ช่วยระบุความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากข้อมูลในอดีตและแนวโน้มในปัจจุบัน แจ้งเตือนปัญหาและช่วยเสนอวิธีแก้ไข สาม การจัดการทรัพยากรที่มีประสิทธิภาพ เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์และคาดการณ์ทรัพยากรที่ต้องใช้เช่นงบประมาณเวลาและบุคลากร ช่วยจัดสรรทรัพยากรให้เหมาะสมกับเป้าหมายของโครงการ สี่ ปรับปรุงการสื่อสารและการประสานงาน แชทบอทและผู้ช่วย เอ ไอ ช่วยตอบคำถามและส่งข้อมูลให้ทีมงานได้แบบเรียลไทม์ ลดความล่าช้าในการติดต่อประสานงาน ผลกระทบด้านลบ หนึ่ง ความเสี่ยงด้านข้อมูลและความเป็นส่วนตัว การใช้ เอ ไอ อาจนำไปสู่การจัดเก็บและการวิเคราะห์ข้อมูลที่ละเอียดอ่อน ซึ่งเสี่ยงต่อการละเมิดความเป็นส่วนตัว สอง การพึ่งพาเทคโนโลยีมากเกินไป ผู้จัดการโครงการอาจขาดการตัดสินใจเชิงสร้างสรรค์หากพึ่ง เอ ไอ เป็นหลัก หากระบบ เอ ไอ ล้มเหลวอาจส่งผลกระทบต่อการดำเนินงาน สาม การแทนที่แรงงานมนุษย์บางส่วน เอ ไอ อาจทำให้งานที่เคยต้องใช้มนุษย์ลดลงเช่นการวิเคราะห์ข้อมูล และการสร้างรายงานอาจก่อให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับการลดตำแหน่งงาน สี่ ต้นทุนการพัฒนาและบำรุงรักษาสูง การนำ เอ ไอ มาใช้ต้องการการลงทุนที่สูงทั้งด้านฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ และการฝึกอบรม สรุป ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเทคโนโลยีที่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและสามารถแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนในหลาย ๆ ด้านเช่นการแพทย์การขนส่งการวิเคราะห์ข้อมูลและการให้คำแนะนำส่วนบุคคล เอ ไอ ช่วยในการสร้างนวัตกรรมและเปิดโอกาสในการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่จะมีผลต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของมนุษย์ในอนาคต ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังขอบคุณค่ะ